วันนี้นะคะก็จะเป็นประสบการณ์ของการเที่ยวผับเกาหลีแบบแรกนะคะ จะเป็นโพจังมาชาค่ะ เป็นร้านแบบล่าเหยื่อเลยนะคะ ซึ่งร้านแบบนี้มีแบบที่คนอายุเยอะเข้าได้ แล้วก็คนอายุเยอะเข้าไม่ได้ก็มีนะคะ โดยทั่วไปที่นาเห็นในคังนัมหรือว่าอิเทวอนอะไรพวกนี้ค่ะ คนอายุเยอะสามารถเข้าได้ปกตินะคะ แต่ที่ฮงเดเนี่ยมันจะมีร้านใหญ่ๆอยู่ 2 ร้านนะ ซึ่งพออายุเกิน 30 ปุ๊บเขาไม่ให้เข้าเลยค่ะ เขาจะขอดูก่อนนะคะ พอเขาเห็นบัตรเราอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ให้เราเข้าเลยในนั้นก็จะมีแต่วัยรุ่น 20 กว่าอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปแบบที่ 2 นะคะ แบบผับนะ ก็จะแบ่งออกมาเป็นอีก 2 แบบนะคะ แบบแรกเนี่ยก็คือเป็นแบบผับใหญ่ ๆ เลยนะคะ ชื่อออกทากอนนะคะ หรือว่าเป็นแบบของที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Big Bang ที่เขาเป็นเจ้าของนะคะที่มีเรื่องมีราวกันอะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นสไตล์นั้นนะ จะเป็นแบบผับคนรวยแบบผู้ดี มีแต่คนหล่อๆสวยๆ การไปเที่ยวผับแบบนี้เนี่ย คือเราจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นการซื้อ drink 1 drink เท่าไหร่ก็แล้วแต่อาจจะแบบว่า 20,000 วอน แล้วเราก็เอาตั๋วเนี่ยเข้าไปแลกเครื่องดื่มได้ ถ้าเป็นวัยรุ่นหน้าตาดีๆ ก็สามารถเข้าได้โดยการซื้อดื่มเข้าไปแลกดื่มได้ปกติเลยนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือถ้าอายุเยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องเปิดโต๊ะค่ะ ซึ่งการเปิดโต๊ะเนี่ยนะเคยเปิดนะ10 กว่าปีที่แล้วนะไม่ใช่นานานะ เพื่อนนานาเพื่อนผู้ชายหนึ่งโต๊ะเนี่ย4คนนะคะ800,000 วอนนะคะ ก็มันจะมีเครื่องดื่มมีเหล้ามีแชมเปญมีอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ให้อะนะคะ แล้วผับแบบดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะวัยรุ่นหรือว่าอายุเยอะก็แล้ว แต่ถ้าเราหน้าตาไม่ดีเขาก็ไม่ให้เราเข้านะคะ แล้วก็ถ้าคนไหนที่อายุเยอะแล้วก็จริง แต่หน้าตายังสวยยังหล่ออยู่อย่างเงี้ยเขาก็ให้เข้าปกติเลยนะคะ แต่ปัจจุบันไม่แน่ใจมันยังมีหรือเปล่านะคะ สมัยก่อนผับแบบนี้มันจะมีอยู่ที่คังนัมนะคะ ต่อไปก็คือแบบผับเหมือนกันแต่จะเป็นแบบที่2นะคะ ก็คือผับเล็กๆ ทั่วไปธรรมดาเลยค่ะ ผับพวกเนี้ยมันก็จะมีผับทั้งที่คนอายุเยอะเข้าได้ แล้วก็อายุเยอะเข้าไม่ได้ก็มี แต่เทวอนเนี่ย30 กว่า 40เนี่ยเข้าได้ปกติเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นฮงเดงเนี่ยค่ะ ถ้าอายุเกิน 30 35อะไรเงี้ยเขาจะไม่ให้เข้านะคะ นอกจากจะหน้าตาดี แล้วต่อเป็นแบบที่3นะจะเป็นผับแบบเห็น7เขียนว่า 70 80อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือยุค 80 ยุค 70อะไรเงี้ยสำหรับคนที่อายุเยอะหน่อยผับพวกนี้ก็จะเป็นคนวัยทำงานอะไรเงี้ยแบบที่ 4 คือแบบผับคนแก่นะคะนานาเคยไปนะที่เนี่ยปัจจุบันยังมีอยู่นะนานาเห็นอยู่ที่บุนดังนะคะ ผับแบบนี้เข้าไปเนี่ยค่ะ มันจะมีเป็นโต๊ะเลยนะโต๊ะโซฟาเนาะแล้วก็จะมีเป็นฟลอร์เต้นด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสายล่าเลยค่ะ มีการดึงไปโต๊ะ ไม่ใช่แค่แบบผู้ชายผู้หญิงเจอกันแล้วดึงไปโต๊ะเท่านั้นนะคะ พนักงานด้วยผับแบบที่แบบคนหล่อๆสวยๆที่แพงๆเลยที่เปิดโต๊ะอันนั้นพนักงานก็มาดึงด้วยนะคะ เราก็จะแจ้งพนักงานก่อนว่า เออพาสาวๆมาโต๊ะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย พนักงานก็จะไปเดินบนทั่วผับเลยค่ะ แล้วก็เขาจะไปดึงสาวๆมา4คน5คนมาที่โต๊ะเราผู้หญิงเกาหลีสวยๆอย่างเงี้ยก็มาที่โต๊ะแล้วก็มากินเหล้าฟรีก็เทเหล้าให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ กินผลไม้อยากกินอะไรสั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยผับคนแก่นี่ก็เหมือนกันค่ะ พนักงานก็จะไปดึงมาให้ค่ะ คือมันก็แปลกดีค่ะนานาเชื่อว่าเมืองไทยไม่มีแบบนี้นะ แล้วก็มันก็จะมีที่เที่ยวแบบอื่นๆอีกนะคะ เช่นแบบ ร้านเบียร์นานาชาติ อันนี้ก็จะไปนั่งดื่มธรรมดาไม่มีการล่าเหยื่อไม่มีการอะไรคือต่างคนต่างกินไป ถ้าใครเคยไปแบบไหนมั่งพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อยากให้นาราพูดเรื่องอะไรเนี่ยแจ้งมาได้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ